มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีธนู ไพ่ใบแรกที่จับได้พระวิษณุ ใบที่สองสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ใบที่สามพระพิฆเนศก่อนอื่นครับคุณผู้ชมต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีธนูสักครั้งครับคุณผู้ชมครับผมขอมอบบทกลให้กับ เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ เปรียบชีวิตได้ดั่งเทียนที่เริ่มจุด ถึงปลายสุดแสงเทียนลับเหมือนดับขัน เกิดตัวเปล่าไปตัวเปล่าเหมือนเหมือนกัน สิ่งเดียวนั้นบุญความดีที่ตามไป เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยแหละครับวันนี้มีบทกลดีๆให้กำลังใจชีวิตชาวราศีธนูทุกท่านจริงๆมันก็จะไม่มีบทกลนะคุณผู้ชมผมไปไหว้องค์พระปฐมเจดีย์ไปไหว้พระล่วงโรจนฤทธิ์มาแล้วก็มีมกทายกแกก็ท่องกลนะแกก็แหมผมก็ยืนฟังโอ้โหช่วยได้เว้ยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวจะไปท่องบ้าง ก็เลยได้บทกลมาแหมหลายๆท่านก็งงแหมวันนี้อีตาไพ่รัตนะมีบทกลด้วยคุณผู้ชม ผมเอาบุญมาฝากจาก องค์พระปฐมเจดีย์นะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานร่ำรวยเงินทองนะครับเจริญก้าวหน้ากันทุกด้านเลยแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนและที่สำคัญครับหลายท่านโทรมาหาผมคุณผู้ชมหลายท่านพิมพ์มาใน inbox โอ้โหตอบกันไม่หวั่นไม่ไหวคุณผู้ชมครับ ผมเนี่ยนั่งคิดนอนคิดอยู่ทุกคืนเลยบางคนมาบอกผมว่าอาจารย์อีชั้นเนี่ยสวดมนต์ไม่ได้นั่งสมาธิก็ไม่นิ่ง จะไปบริจาคหรือไปทำบุญที่อาจารย์บอกทำบุญเพื่อละจากความตนีอีชั้นก็ทำไม่ได้เพราะสตังค์ไม่มี ผมนอนคิดนั่งคิดอยู่ทุกคืนเลยครับว่าเราจะทำยังไงดีให้ผู้ชมเนี่ยได้รับผลบุญงั้นเอาเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ใครได้ดูคลิปของช่องไพ่รัตนะในราศีธนูเนี่ยผมจะเอาเงินนะฮะรายได้นะครับจากส่วนนี้ไปช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ คนยากไร้นะครับแล้วก็มูลนิธิหมาแมวต่างๆนะครับแล้วขออนุโมทนาบุญตรงนี้ให้กับผู้ชม ช่องไพ่รัตนะในราศีธนูทุกท่านเอาเป็นแบบนี้เลยแหม แล้วผมก็คิดออกคุณผู้ชมไพ่ใบแรกพระวิษณุ คุณผู้ชมครับพระวิษณุเนี่ยตั้งอยู่ตรงเสาชิงช้าอยู่ด้านข้าง วัดสุทัศน์คุณผู้ชมครั้งนี้ครับชาวธนูใครมีโอกาสไม่ได้ไปไหว้พระวิษณุนานนะครับใครกำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจหลังจากดาวพฤหัสย้ายนะครับราศีของเราเข้าไปสถิตอยู่ดาวครุปติยาหรือดาวพฤหัสแบบเต็มกำลังครั้งนี้คุณผู้ชมอย่าได้พลาดมีโอกาสไปขอพรนะครับขอความเป็นมงคลกับองค์พระวิษณุตรงนี้สำคัญกับคุณผู้ชมจริงๆหลายท่านนะครับประสบปัญหานะครับทำธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จถูกกลั่นแกล้งจากที่ทำงานบ้างนะครับไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครั้งนี้ถึงเวลาแล้วชาวราศีธนูอย่าได้พลาดไปสักการะบูชาองค์พระวิษณุ องค์พระวิษณุนะครับ ท่านเป็นเทพหนึ่งองค์ที่ตัดราหูเนี่ยให้ขาดออกครึ่งเลยใครมีเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับทำอะไรก็มืดมิดมองไม่เห็นชะตาชีวิตมองไม่เห็นหนทางคุณผู้ชมไปกราบพระวิษณุให้ได้ตั้งใจนะครับตั้งจิตตั้งใจให้มั่นนะฮะแล้วบอกองค์พระวิษณุว่าโปรดจงช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคครั้งนี้ให้ออกไปจากข้าพเจ้าใบที่สองสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีชาวราศีธนูช่วงนี้ไม่ค่อยขยันสวดมนต์เลยครั้งนี้เมื่อไพ่สมเด็จพุทธจันโตเหมือนยาแรงหลายท่านสวดบทนู้นบทนี้บทนั้น ชีวิตยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นแต่บางคนมาดูดวงกับผมแล้วจับไพ่สมเด็จพุทธจันโตได้ผมบอกเขาว่าลองสวดพระคาถาชินบัญชรดูครั้งนี้เหมือนคนผู้ชมเหมือนชาวราศีธนูเหมือนกันมีโอกาสสวดพระคาถาชินบัญชรให้ได้นะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูคุณผู้ชมเชื่อไหมมีคนมาดูดวงกับผมคนหนึ่งนะแกก็มาพาภรรยามาพาลูกมานะครับแกนั่งรถไฟมานะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะคุณผู้ชมแกนั่งรถไฟมาจากภาคเหนือเลย นั่งมาหาผมเนี่ยแล้วแกก็ต่อรถมาที่บ้านผมโหกว่าจะมาถึงแกก็คำนวณเวลานะสตุ้งสตังแกก็ไม่ค่อยมี ผมถามแกว่าปกติเนี่ย สวดมนต์บทไหนเขาบอกว่าสวดบทนี้และเขาจับไพ่สมเด็จพระพุทธจารย์โตได้คุณผู้ชมครับ ผมบอกเขาว่าครั้งนี้เวลากลับไปบ้านลองตั้งใจสวดพระคาถาชินบัญชรตามกำลังวันดูสักครั้งหนึ่งคุณลองดูนะลองทำดูนะสัก1เดือน2เดือนนะเดี๋ยวการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแล้วพอสวดมนต์เสร็จแล้วทำจิตใจให้ว่างทำสมาธิให้ดีอุทิศบุญอุทิศกุศลนี้ให้ญาติผู้ล่วงลับเจ้าที่เจ้าทางและเจ้ากรรมนายเวร แล้วสิ่งใดที่คุณปรารถนาแรงปรารถนานั้นจะบังเกิดขึ้นกับคุณ ผมบอกเขาไปแบบนี้ เวลาผ่านไป2เดือนครับ เขาจองเข้ามาดูดวงชะตากับผม ครั้งแรกที่ผมเห็นเขารอยยิ้มของเขามีความสุข ดวงตาของลูกเขาดวงตาของภรรยาเขาทุกคนมีความสุข เขาบอกว่าเขาสวดพระคาถาชินบัญชรทุกวัน แล้วเขาให้ภรรยาเขาสวดด้วย เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณแม่ของเขามอบเงินให้ก้อนหนึ่งเป็นจำนวนเงิน 30,000 บาท ซึ่งเขาไม่เคยคิดที่จะขอคุณแม่เขาเลย และเขาก็นำเงินตรงนี้ครับไปเปิดร้านกาแฟโบราณเล็กๆเช่าอยู่หน้าบ้านของเขา คุณผู้ชม ชีวิตของเขาได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ทุกคนต่างมุ่งมากินกาแฟที่ร้านของเขากาแฟโบราณนี่แหละครับถุงละ5บาท10บาท15บาท เขาบอกเขาขายดีมากเขาบอกอาจารย์เชื่อไหมจากวันเนี่ยที่ไม่เคยกินเลยอยู่ๆแม่ให้ตังก้อนหนึ่ง บอกว่าอ่ะเอาไปทำอะไรก็ทำเขาไปเปิดร้านกาแฟเดือนหนึ่งเขาขายได้ 30,000 กว่าบาทเกือบ 40,000 บาทเป็นอย่างนี้มา2เดือนแล้ว แล้วครั้งนี้เขาเก็บตังค์ได้ไม่ต้องยืมตังค์ใครเพื่อขับรถนั่งรถไฟมาดูดวงกับผม แล้วนี่แหละครับคือการเปลี่ยนแปลงและนี่แหละครับคือปาฏิหาริย์บางทีปาฏิหาริย์ตรงนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเหาะเหินเดินอากาศได้ ปาฏิหาริย์ตรงนี้ไม่ต้องดำดินได้ทำนายอนาคตได้เห็นการข้างหน้าได้แต่ปาฏิหาริย์ตรงนี้คือปาฏิหาริย์ที่ทำให้ภรรยาทำให้ลูกได้ไปโรงเรียนทำให้ภรรยาได้มีข้าวกิน คุณผู้ชมเชื่อผมเถอะครับ วันนี้ชาวราศีธนูลองสวดพระคาถาชินบัญชรดู ลองดูสักครั้งหนึ่งลองดูสักตั้งหนึ่ง สวดตามกำลังวันของเราแล้วดูซิว่าพันธนาการหรือโซ่ตรวนเนี่ยนะครับที่มันพันธนาการเราอยู่ล็อกหัวใจเราอยู่ทำให้เรา มืดมิดมองไม่ออกว่าจะหากินแบบไหนลองสวดพระคาถาชินบัญชรดูแล้วชีวิตของเพื่อนสมาชิกของชาวราศีธนูจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลแล้วอะไรที่มันร้ายๆมันก็จะกลับกลายไปเป็นดีใบที่3พระพิฆเนศ คุณผู้ชมครับคอนเซปต์ของพระพิฆเนศคือสมหวังสมปรารถนาทุกประการ เมื่อคุณผู้ชมหรือใครผู้หนึ่งผู้ใดจับไพ่พระพิฆเนศได้หรือไพ่พระพิฆเนศเกิดขึ้นกับราศีใดก็ตามความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นแต่ก่อนที่ความสำเร็จจะบังเกิดอย่าลืมนะครับย้ำอีกครั้งพยายามสวดมนต์เจริญภาวนาพยายามทำทานเพื่อละจากความตนีแล้วนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ แล้วพรใดสิ่งใดที่คุณผู้ชมปรารถนาบางทีมันจะอาจมาเร็วบ้างบางทีมันอาจมาช้าบ้างแต่ผมเชื่อเหลือเกินครับถ้าคุณผู้ชมบริบูรณ์แบบนี้แล้วรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดความสำเร็จจะเกิดขึ้นชัดเจนและเต็มกำลัง แล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมใครมีโอกาสนะครับไปไหว้พระวิษณุเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินไปนิดนึงไปเทวสถานโบสถ์พราหมณ์หน่อยแต่ถ้าบ้านใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเดินทางได้ไหว้สักการะพระพิฆเนศใกล้บ้านของคุณผู้ชมก็ได้ไปขอพรท่านนะครับขอความสำเร็จจากองค์พระพิฆเนศแต่ถ้าใครสามารถเดินทางได้หรือเดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงผมแนะนำว่าครั้งนี้คุณผู้ชมมีโอกาส ไปกราบพระพิฆเนศสักครั้งหนึ่ง เมื่อดาวพฤหัสเข้ามาเต็มองศากับชาวราศีธนูแล้วการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันจะมีผลแม่นยำและรุนแรงครับ ไพ่รัตนะเหมือนเรือธงสำคัญให้กับชาวราศีธนูทำง่ายๆทำด้วยหัวใจไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องไปเสียสตุ้งสตังเป็นหมื่นเป็นพันเป็นร้อยทำแค่5บาท10บาทเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมแต่ขอให้ทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เหมือนสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านกล่าวไว้ว่ามีแม่หญิงท่านหนึ่งแกสอบถามสมเด็จพุทธจารย์โตว่าสมเด็จเจ้าข้าอีชั้นเนี่ยสร้างวัดทั้งวัดเลยอีชั้นจะได้บุญมากไหมสมเด็จพุทธจันโตแกบอกว่า คุณโยมทำแค่หนึ่งเฟื้อหนึ่งสตางค์แดงเดียวอานิสงส์ก็ได้เท่ากับการสร้างวัดทั้งวัดเห็นไหมล่ะว่าของพวกนี้มันอยู่ที่หัวใจของพวกนี้มันอยู่ที่ความตั้งใจ คุณผู้ชมครับผมฝากอีกนิดนึงครับมีหลายท่านสอบถามผมมาว่า HoraRatana ไพ่รัตนะเนี่ยมีกลุ่มในเฟซในไลน์ในอะไรหรือเปล่าผมบอกเลยนะครับเราไม่มีกลุ่มในเฟซไม่มีกลุ่มในไลน์นะครับไม่มีนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับส่วนใครทำขึ้นมาหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆแต่ครั้งนี้นะครับขอออกตัวนิดนึงกลุ่มในเฟซในไลน์หรืออะไรเนี่ยที่มีอยู่ในเนี้ยบอกก่อนนะครับว่าทางเราไม่ได้เป็นคนทำและเราไม่ได้ทำจริงๆนะครับเอาละคุณผู้ชมน้ำมันหมอหัวโตเนี่ยนะหลังจากเราสวดมนต์นะปวดแข้งปวดขานะคุณผู้ชมก็ไปหยิบมาทาถูทาถูหน่อยนะคุณผู้ชมนะใครปวดเมื่อยนั่งสมาธินานๆนะหรือก่อนนั่งสมาธิเนี่ยอย่างผมเนี่ยเวลาผมจะนั่งสมาธิเนี่ยผมจะหยิบน้ำมันหมอหัวโตเนี่ยทาตรงเอวทาตรงหลังนะโอ้โหสบายเลยบางคนบอกว่าอาจารย์ตื่นมาตอนเช้าไม่อยากลุกเลยกล้ามเนื้อมันบีบมันหดมันปวดมันเมื่อยพอทาน้ำมันหมอหัวโตไปแล้วโหตื่นนอนมาไม่ปวดขาปวดแข้งเลยเหมือนกล้ามเนื้อมันคลายสบายเลยแล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์หมอหัวโต เจ้าของเนี่ยเวลาแกคุยกับผมแกบอกนะคุณแม่แกบอกเลยนะเวลาแกทำน้ำมันแกทำเหมือนให้แม่แกเหมือนให้พ่อแกแกตั้งใจแล้วเงินนะฮะแกทำบุญทุกครั้งแกยกมือสาธุทุกครั้งที่ทำบุญใครได้ลองใช้นะครับใครได้ลองสัมผัสได้ลองนวดน้ำมันหมอฮัวโตก็ขอให้ได้รับผลบุญในครั้งนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนครับเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกครับ ทำบุญเข็มด้ายมีดโกน ใบที่2ทำความสะอาดหิ้งพระ ใบที่3ทำบุญบรรพชาแม่โว้ยชาวราศีธนูไพ่ใบแรกก็ทำบุญเข็มด้ายมีดโกนซะแล้วเข็มหมายถึงปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมด้ายหมายถึงสิ่งใดที่คุณผู้ชมปรารถนามีดโกนหมายถึงตัดซึ่งอุปสรรคทั้งหลายเพื่อให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูไปถึงที่สุดผ่านเคราะห์ผ่านโศกผ่านโรคผ่านภัยครั้งนี้ชาวราศีธนูอย่าลืมนำเข็มด้ายมีดโกนนะครับคุณผู้ชมถวายพระสักครั้งหนึ่งดวงชะตาของคุณผู้ชมจะได้เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีใบที่2ทำบุญทำความสะอาดหิ้งพระครั้งนี้คุณผู้ชมอย่าให้พลาดใครทำหิ้งพระบ่อยๆนะเขาประสบความสำเร็จนะชาวราศีธนูก็เช่นเดียวกันบอกว่าอาจารย์แหมฉันเพิ่งทำไปช่วงสงกรานต์เองให้ฉันทำอีกแล้วไม่ต้องทำก็ได้ครับแต่ถ้ามีเวลาว่างคุณผู้ชมก็ทำสักนิดหนึ่งเพราะปัจจุบันนี้ฝุ่นมันเยอะอย่างน้อยการทำความสะอาดหิ้งพระเนี่ยมันจะทำให้คุณผู้ชมมองเห็นในธุรกิจทำให้คุณมองเห็นว่าคนนี้มาดีหรือคนนี้มาไม่ดีทำให้คุณมองเห็นและเปิดประตูมหาสมบัติให้แก่ชาวราศีธนูอย่าได้พลาดนะครับการทำความสะอาดหิ้งพระในครั้งนี้ใบสุดท้ายการทำบุญบรรพชาคุณผู้ชมดูดีๆนะว่าบวชจริงหรือบวชปลอมเวลาเราไถมือถืออยากบวชจังเอาตังมานะให้ดูดีๆนะบางทีนะมันลงโพสต์เป็นเดือนเป็นปีมันก็ยังไม่ได้บวชนะแต่ถ้าใครบวชจริงคุณผู้ชมเห็นแล้วก็ร่วมอนุโมทนากับเขาสักนิดหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆการทำบุญบวชเหมือนมหาทานมหากุศลไม่จำเป็นที่จะต้องทำมากหรอกครับหรือถ้าใครมีมากก็ทำมากใครมีน้อยก็ทำน้อยตามกำลังของคุณผู้ชม อย่างน้อยๆก็สามารถทำให้คนเนี่ยได้บวชได้อยู่ในผ้ากาสาวพัสได้อยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้ามากที่สุดบุญนี้เป็นบุญแรงเป็นบุญแห่งมหากุศลฉะนั้นชาวราศีธนู บุญ3อย่างนี้คุณผู้ชมอย่าได้พลาดไม่ว่าจะเป็นการถวายเข็มด้ายมีดโกนทำความสะอาดหิ้งพระหรือทำบุญบรรพชาก็ตาม อยากจะชวนเพื่อนสมาชิกให้ทำแบบนี้และทำง่ายๆใครไม่มีสตุ้งสตังดูคลิปของผมเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนนำบุญเนี่ยนำรายได้เนี่ยไปทำบุญให้กับชาวราศีธนูเอง ก่อนจากกันวันนี้ครับชาวราศีธนูที่รักผมอยากให้ชาวราศีธนูทุกท่านช่วยพิมพ์คำว่าราศีธนูให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญบารมีนี้ให้แก่ชาวราศีธนูทุกท่านครับ